ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง P.H เกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมาเล่น CVC โอเคเท่านั้นแหละต้องขออภัยในความเน็ตกะด้วยนะครับ โอ้ก็ติ้มก็ได้ไม่ก็ได้นะเข้าไปในเกม ไม่ต้องเก็บได้มา เข้าเกมโอเคจังหวะนี้ก็มาแล้วนะครับผมนะ ยินแบบแรกเลย ขวาเสียงได้ยินไหมวะเนี่ย ไม่รู้น่าจะไม่ได้ยินมั้งใช่ เกมจะเข้ายาเป็นธรรมดาเดี๋ยวตัดโอเคครับไปเข้าเกมมาเป็นสีเรียบร้อย กว่าจะเข้าซื้อปืนไม่ทันนัดกะ เฮ้ย ไร โอเคเหมือนนูดครับเหมือนนูด
คุณป้าขี้แตกเองครับ
ยังครับ เพิ่งคิดแต่ในเช้าเลย โอ้แม่นี่ว่าเรียม ไม่ก็ว่าเรียม
เป็นเหมือนคนเลยครับ
คืออะไร จังหวะนี้ หนึ่งแล้ว เข้าเกมแล้ว มันไม่เก่งนะ อุ้ยหอยเท้าของสัตว์ประหลาด เสียงไม่รู้ได้ยินไหม ก็ซื้อลงทุนไหม เกือบตาย เกือบ ยิงผมกับพี่ หัวเตะ หัวเอะ จุ๊เอาตายเร็ว ไอตัวอยู่ใช่ปะ น่าจะไม่ อ้าว มันอยู่ไหนวะ ไม่รู้ โอเคไม่เจอ อ๋อรู้แล้ว ก็ลงมาเพื่อน อยู่นี่แหละ อยู่ไหมวะ มันอยู่ไหน มันต้องอยู่นี่นี่ ไม่อยู่ อ้าว ไม่มี ตาย เกือบตาย ไม่มี ปืนไม่เห็น ไม่ต้องลงเลยเพื่อน ไม่มีไรมันไม่มีไร เออว่ะเหลืออยู่ไหนวะ โอ้อย่าลงให้มันนะเลยนะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นมาแล้วตายหมดแล้ว เพื่อเป เออตาย เรียบร้อยครับ มัวเฮะตายเลย อ๋อนู่นเพื่อนบอกเลยดีไม่ตายไม่เที่ยวก๊อก โอ้อย่ายิงเสียงดังแรงนะ เออไม่ซื้อให้กับตังค์มาเลย เราใกล้ๆไป
บ่เลยอย่าพาสวดไอ้สลัดผัก
พาสดดีว่าเลย ที่ว่ามันนั่งพาเสียร่างมันขามันไม่ได้อัตรส
โอ้ยตายห่า
โอ้ไปตายห่างๆใกล้ๆไป โอ้เพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนปอบเพื่อนปอบแล้วเพื่อนเห็น
เห็นปัน
First blood. Double kill.
เฮ้ยอย่ามั่วเรางูดิ เออได้เจอ เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเพื่อน ก้าวบุกกลับก้าวบุก
คนฟ้าตีนเย็นเจี๊ยบ
วู้ชนะแล้วฮู้ก็ติดกะ จริงหรือว่า เพื่อนรู้มันว่าได้เรื่อง คลิป นี้ไม่รู้ประมาณนั้นโอเค อะไรวะ โดดโดดกับโดด เออบ๊อบแล้วบ๊อบแล้ว อ้าวไม่โดน บ้อง ปุ่งแง่ เอา เอาเรื่องเอา
First blood.
วงนอนอยู่ อ้าวรับแต่แล้วรู้ตัวก่อน เออมันนอนดิไป เออ ลงรำเอา อะไรวะ ระเบิดระวังนิดนะ ยิงไปแล้วครับจังหวะนี้เพื่อน มาดูอีกฝั่งหนึ่งมั้ง ไม่มีเรื่องนะเห็นได้เรื่อง ตอนนี้ชนะแน่นอน
Double kill.
เกมต่อไป โอ้ ไม่โดนแล้วเป๊ะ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  ว่าตาย ว่าเปล่ามั้ง น่าโดนแล้วโดนแล้ว อ้าวโดนกับดีไม่ตาย
Double kill.
ชนะเลยโอเคครับก็ตัดจบคลิปเลยนะครับขอบคุณที่ดูนะครับ